ทำให้นกริกต้องทำไงครับ <laughs> ชอบไหมนกริกชอบไหม ผมมาชอบแต่เพื่อนบางท่านก็บอกว่าโอ้พี่ผมไม่ค่อยชอบนกริกหรอก <laughs> บอกว่าพอริกแล้วเนี่ยโอ้โหมันต้องลุ้นนะพอมันริกแล้วจะลุ้นให้มันร้อง บางทีมันวิ่งเยอะพอริกมันนกมันเขาเรียกอะไรมันคึกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บริกวิ่งร้องริก บางทีต้องลุ้นให้มันร้องบอกเขาไม่ชอบแต่ผมมาชอบ <laughs> ผมมาชอบนะทีเนี้ยไอ้นกริกเนี่ยมันต้องนกมันต้องสมบูรณ์ มันต้องสมบูรณ์ถ้านกมันไม่สมบูรณ์นะถ้ามันไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ใจมันไม่ดีไม่สดนะมันไม่ริกหรอก ต้องสมบูรณ์ต้องสุขภาพต้องฟิตต้องดีอ่ะ ทีเนี้ยไอ้ช่วงความสมบูรณ์เนี่ยมันต้องเราต้องบำรุงมาตั้งแต่มันช่วงถ่ายขนเลยนะของช่วงถ่ายขนผมเนี่ยผมอัดทั้งอาหารทั้งวิตามิน <laughs> อาหารวิตามินนะ แล้วก็ ดูแลมันอย่างดีอ่ะก็มันก็สดนะทีเนี้ยถ้า ทีเนี้ยเราก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเนาะปล่อยกรงบินอาหารวิตามินปล่อยกรงบินการตากแดดต้องให้มันถึงนะ การเลี้ยงดูการหลับการนอนต้องให้มัน เรียกว่าบำรุงมาให้ดีอ่ะ ให้มันสมบูรณ์ส่วนจิตใจเนี่ยมันจะเป็นส่วนจิตใจหนึ่งพื้นฐานนกตัวเนี้ยมันต้องมีจิตใจดีด้วยนะต้องใจต้องกล้าร้องกล้าเล่นด้วยนะ ถ้าใจไม่กล้าเอาแค่ ถ้าใจไม่สู้นะไม่ต้องริกหรอกแค่ร้องบางทีเจอหน้าตัวอื่นก็ไม่กล้าร้องละ แต่ถ้านกของเราใจกล้าเนี่ยเป็นพื้นฐานแล้วนะถ้านกใจกล้าเนี่ยแล้วพอเราเลี้ยงดีๆอ่ะเดี๋ยวมันจะพานกอ่ะมันสดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะริกเอง คือการริกของนกเนี่ยหัวจุกเนี่ยมันเป็นนกดุมันริกอยู่แล้วแหละส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่มันนกใจดีๆเนี่ยมันก็ริก